รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
นครนายก การประชุมพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด และเลขานุการ คณะสงฆ์ภาค 12 ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ที่ห้องประชุมสงฆ์วัดพราหมณี ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระเดชพระคุณ พระธรรมปริยัติมุนี เจ้าอาวาสวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ พระอารามหลวง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 พระเดชพระคุณ พระเทพวชิระโสภณ เจ้าคณะภาค 12 เป็นประธานในการประชุมพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด และเลขานุการ คณะสงฆ์ภาค 12 ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ครั้งที่ 1/2568 ตามมติมหาเถรสมาคมที่ 143/2566 โดยมีพระเดชพระคุณ พระเทพวัชรพรหมคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครนายก เจ้าอาวาสวัดพราหมณี พระอารามหลวง พระอุดมวชิรนายก วัดอุดมธานี พระอารามหลวง วชิรนายก เจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานี ให้การต้อนรับพร้อมร่วมประชุมระเบียบวาระที่ 1 เช่น เรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเจ้าคณะภาค เรื่องมหาเถรสมาคมมีมติอนุมัติแต่งตั้งรองเจ้าคณะภาค 12 เรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี และวาระการประชุมอื่นๆ เป็นต้น